ทุกคนครับผม พีเจหมอ Channel ครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ แล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ไปที่รัฐเมลเบิร์น ซึ่งตอนนี้เราอ่ะก็ได้ตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากที่เราไม่ได้ถ่าย vlog กันมานานมาก วันนี้เราก็โอ้โหแบบงงๆ ต้องบอกนะครับว่าวันที่เรามาวันนี้เนี่ยเรา มาแบบคนเดียวแบบเคว้งคว้างมาก ก็มีแอบร้องไห้คิดถึงบ้านบ้าง เพราะว่าปกติทำงานเนี่ยไม่เคยไกลบ้านเลยว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เราเนี่ยมาทำงานไกลบ้านนะครับส่วนการไปเมลเบิร์นครั้งนี้ก็คือเป็นการที่เราจะไปเรียนต่อเป็นระยะเวลา หก เดือนนะฮะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่า หก เดือนหลังจากนี้เราจะรอดหรือเปล่านะฮะ ส่วนเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการไปครั้งนี้ต้องบอกนะครับว่าเราเนี่ยใช้บริการของเอเจนต์ที่มีชื่อว่า U Plus ซึ่งเราเราก็มีรุ่นพี่หลายคนมาดูแลแบบดีมาก take care ดีมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่า U Plus จะเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่า ถ้าให้ก็ดีนะฮะ แต่ก็อยู่ช่วงนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปแลกเงินกดเงินแล้วก็ไปแลกเงินก่อนแล้วกันนะครับสัก หนึ่งหมื่น บาทดูซิว่ามันจะพอหรือเปล่านะฮะทุกคนครับตอนนี้เราก็ทำการแลกเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น บาทได้มาแค่ สี่ร้อยกว่าเหรียญนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปพอกินหรือเปล่าที่นั่น และถ้าพอกินเนี่ยจะได้กี่วันนะฮะ ย้ำนะครับถ้าหากว่าใครสนใจเรื่องการเรียนต่อเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันได้ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับเราเดินทางไปกับสายการบินที่มีชื่อว่า Jetstar นะครับย้ำว่าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ แล้วก็จะเดินทางไประยะเวลาประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะครับ ต่อไปเราก็คงไป เข้า gate เตรียมขึ้นเครื่องนะครับ เครื่องออกสี่ทุ่มย้ำว่า late ตั้งหนึ่งชั่วโมง ช่วงนี้ก็ไปเข้าห้องน้ำทาคงทาครีมบำรุงหน้าก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้คือมันก็คือแบบเซอร์มากเลยจริงๆ เออนะเราคงย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าการไปรอบนี้เราไปแค่ตัวเราเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น เราไม่ได้มีเพื่อนหรือคนรู้จักอยู่ที่นั่นเลย เราไม่มีใครอยู่นั่นเลยนะครับ ก็ไม่รู้กันว่าเราไปรอบนี้เราจะไปเจอกับอะไรบ้าง ก็หวังว่าจะเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ต่อใจด้วยเหมือนกันเหมือนกันนะฮะ ก็อาจจะมีอาการปากสั่นบ้างเพราะว่ากลัวมากๆเลยทีเดียวนะฮะ การไปครั้งนี้เหรอฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณหกเดือนไม่ได้ไปนานกว่านั้น อืมก็ลุ้นกันว่าหมอกจะรอดหรือจะไม่รอดนะฮะ ทุกคนตอนนี้เราอ่ะมาถึงที่เมลเบิร์นแล้ว ตอนนี้ก็คือมาถึงห้องแล้วก็แบบมีอาการคิดถึงบ้านมาก เพราะว่าแบบมาครั้งแรกไม่เคยมาก่อน ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไว้วันหลังเราจะมารีวิวที่พักให้คนได้ดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไง ต้องบอกก่อนนะว่าหลังจากนี้เราต้องออกไปข้างนอกเพื่อไปซื้อบัตรรถไฟ ซึ่งเรียกว่าบัตรมิกิมิจิอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน เขาบอกว่าไปซื้อที่สถานีรถไฟ ซึ่งเป็นยังไงก็ไม่รู้ ก็ไปมั่วๆดูกันเองแล้วกันเนาะไป นี่ อะไรเนี่ย เปิดยังไงอีกนะเนี่ย เปิดไม่เป็น อันนี้กุญแจดอกไหนก็ไม่รู้ ดอกนี้ไหม นี่ ออกแล้วก็ต้อง ต้องปิดให้เขาด้วย คือเราเปิดได้ปะวะก็คือที่ที่เราต้องไปนะฮะ เป็น รถไฟ ซึ่งเขาบอกว่าเราจะต้องไปซื้อบัตรมิกิ บัตรไมกิ บัตรมิจิ อะไรตรงนั้นแถวนั้นแหละ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ เออ ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึง ตอนนี้ก็คือเดินอยู่คนเดียวแบบเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจมากๆ อย่างที่บอกเลยนะครับว่ามาที่เนี่ยอากาศเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยคือหนาวถึงหนาวมาก กลางวันเนี่ยก็คือยังพอเดินได้แต่ว่าพอตกกลางคืนปุ๊บเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หก องศาเซลเซียส ร้อนไม่ใช่ร้อนสิ <laughs> เบลอละหนาวมากทุกคนคือหนาวมากๆเออหนาวจนแบบไม่อยากอาบน้ำแต่ถามว่าอาบไหมก็ต้องอาบ เพราะว่าเราเราแบบคุ้นชินกับการอาบน้ำเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออโอเค ตอนนี้เนี่ยเราก็เดินมาถึงสถานีรถไฟละข้างหน้านี้ก็คือ สถานีรถไฟซึ่งมีฝรั่งเดินกันเต็มไปหมด นี่ไง ตู้ไมกิ ไม่ใช่ตู้มิจิ อะไรวะเนี่ย How can I help you? Top up มีเติมตัง เติมตัง เช็ค แล้วก็ buy ไมกิ ซื้อให้กับใครวะ General Senior Children Full Fare เอาอะไรดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งถามพี่ก่อน ไม่รู้จะถามใครดี อ่านตรงนี้แล้วกันตัว I เนี่ย อ่ะเอา General General เออไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> เอาอันนี้ Buy senior my gift need a carry senior general full ไม่เอาอ่ะนำเด็กไหม สิบแปด all proof learner permit ไอ้นี่แหละ เราเป็นนักเรียน ลองดูลองดู ได้มาแล้วครับ บัตรไมกิ กับการซื้อที่ยุ่งยากมากๆ ไม่รู้ว่าอะไรกดอะไร แต่ก็มั่วๆมาได้ ยัดเงินเข้าไปบัตรออกมา โอเค จบเลยพี่ นี่รถไฟมาแล้ว ไปไหนวะ ไป downtown ได้แล้ว ซึ่งไม่รู้ไปยังไงเดี๋ยวเราก็ตามเจนี่ไปแล้วกันน่าจะง่ายที่สุดนะผมว่า เออใช่ ไม่รู้จะไปไง ตามเข้าไปแหละ ง่ายที่สุด ตามเจนี่ไปไป เขาไปเราไปได้ โอเค ชี้ไป เราก็ต้องไปได้ นั่งอย่างนี้ดีกว่า นี่โอเคนะ นั่งโง่ๆตรงนี้แหละ นี่ รถก็จะออก เนี่ย ความเจริญกลิ่นหอมฟุ้งมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะนั่งไปไหน
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight.
และตอนนี้ฮะเราก็มาถึงสถานีฟลินเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็จัดได้ว่าเป็นสถานีใจกลางเมืองเมลเบิร์นเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งณจุดๆนี้เราก็ต้องรีบเดินตามหาพี่ที่รู้จักก่อนเพื่อที่จะไปเปิดบัญชีธนาคารแล้วก็ไปหาอะไรกินกันนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหน จะใช่ไหม เราเจอแล้วพี่ช่อของเรา พี่ช่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับพี่ร่วมอุดมการณ์กับเราในวันนี้ เราจะไปไหนกันนะครับพี่วันนี้
อ๋อไปเปิดบัญชีธนาคาร
เปิดบัญชีธนาคารสำหรับเด็กที่มาที่ออสเตรเลียแรกๆนี้ต้องทำอะไรบ้างนะพี่ต้องหาที่พัก
ที่พักบัญชีธนาคาร
ธนาคาร
แล้วก็เอ่อ
เสียภาษีเนาะพี่
เสียภาษี tax คำอะไรนะ tax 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 เบอร์
tax tax อะไรแต่สักอย่างนี่แหละใช่ไหม
อ่า tax number อะไร
tax file number แล้วก็ต้องมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยใช่ไหมฮะ
โทรศัพท์ใช่
ใช่
ซึ่งวันเราก็เปิดซิมไปแล้วใช่ไหม
ใช่เราเปิดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้จะไปไหนกันครับพี่ เราไปกินข้าวก่อนได้ไหมฮะ
โอเคได้ครับ
<laughs> พี่กินข้าวมายังเนี่ย อะไรก็ได้ครับพี่ พี่พาไปจัดหนะครับ ขอราคาแบบไม่แพงมาก
โอเคได้ได้
<laughs> ได้ โอเคครับ งั้นเราไปกันเลยครับ ไหวไหมพี่ นี่เราได้กินข้าวกะเพรากะเพราหมูไข่ดาวที่ประเทศออสเตรเลียเว้ยแล้วหน้าตาคือแบบเหมือนมากแล้วก็กลิ่นคือหอมมากๆเลยเว้ยแต่ว่ารสชาติไม่รู้เดี๋ยวกินก่อนแล้วจะมารีวิวทีหนึ่งว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะจานนี้ก็ตกอยู่ที่สิบสามเหรียญ ก็แปลเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยกว่าบาท เกือบสามร้อยบาทเลยทีเดียวมาดูว่ากะเพราจานนี้เนี่ยจะ ทำให้เราต้องเบิ้ลอีกจานหนึ่งไหม <laughs> โอเคครับขออนุญาตกินก่อนนะฮะทุกคน หลังจากที่เราไปกินข้าวกันมาครับตอนนี้เราก็กำลังจะไป ไปเปิดบัญชี ซึ่ง ก็จะมีพี่เขานี่แหละครับพาเราไปเปิดบัญชี ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ธนาคารนั้นคืออะไร แล้วก็เปิดยังไงยุ่งยากไหม จะโดนสัมภาษณ์อะไรเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวไงลองไปทำดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์นะฮะทุกคน ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้หมอกด้วย แต่ตอนนี้หมอกมีพี่เป็นกำลังใจให้แล้ว แล้วก็เอาอันนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เปิดบัญชีเสร็จแล้วเราก็จะไปกันที่
เออโรงเรียนใช่ไหมหรือว่าไปเซเว่นก่อน
เราไปเซเว่นก่อนดีกว่าไปเราไปดูทุกคนไปดูของในเซเว่นกันก่อนว่ามันมีอะไรกินมั่ง
ใช่
พี่หิวไหมเนี่ย
หิวแล้วค่ะหิวแล้ว
เพิ่งกินข้าวกันเมื่อกี้หิวแล้ว
หิวแล้วเดี๋ยวพี่กดถูก
ได้ครับพี่ก็จะมีปุ่มให้กด
แล้วก็รอสัญญาณไฟ
ใช่เราสัญญาณไฟ แต่รถมันก็ไม่ยอมให้เรา ที่เนี้ยดีอย่างหนึ่งก็คือรถอะหยุดให้คนข้าม แต่ที่เมืองไทยอะ คนอะต้องหยุดให้รถไป เออ งงไหมงงดิ <laughs> ใช่ ตึกแบบสวยมากเลย ตอนนี้เรากำลังจะจะข้ามไปเซเว่นกันเราจะพาทุกคนไปดูของในเซเว่นนะครับว่ามันมีอะไรแบบขายอยู่ในนั้นกันบ้าง ซึ่งก็คือ ตรงนั้นเนาะลุงมายังไงเนี่ยอย่างเท่อะเดินไปที่เซเว่นเราอยากรู้ว่าจะมีของขายเหมือนบ้านเราไหมเราไปดูกันดีกว่านะฮะแต่รู้สึกว่าน่าจะไม่เหมือนเพราะดูจากข้างนอกแล้วมันเล็กมากเลย นี่เข้ามาข้างในนะก็จะมีเป็นพวกโดนัทวางเต็มเลย ซึ่งชิ้นหนึ่งก็ประมาณสามเหรียญนะครับก็แบบมีหลายราคามากๆ แล้วก็มีอาหารแช่แข็งนะครับเริ่มต้นที่แปดเหรียญสิบเหรียญ ก็ถ้าตีเป็นไทยก็กล่องนึงก็ประมาณสองสามร้อยอ่ะเออแพงอยู่นะแอบแพงอยู่นะ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มเป็นพวกเรดบูลกระทิงดงกระทิงแดงมีน้ำมีนม เออก็มีโคงมีโค้กโค้กแข็งปอยหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็มีเหมือนกับขนมครัวซองมั้งชิ้นเบลเลอร์เลยแต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่
ไม่แน่ใจว่าสามเหรียญหรือเปล่า
อันนี้
สตรอเบอรี่
อันนี้ใช่น่าจะสามเหรียญ
มันจะมีบอกว่าเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่สามเหรียญก็ประมาณ หกสิบป่ะ
อืม นี่เรามาดูอาหารแห้งกันบ้างนะครับนี่คือโซนเอ้ยอีนี้บ้านเรามีสีแดงๆเนี่ย
เกาหลีป่ะ
อาหารเกาหลีใช่บ้านเรามี แล้วก็เอ้ยมีหมี่อินโดด้วยตรงนี้ มีขนมพวกช็อกโกแลตมียาแก้ไอ หมากฝรั่ง ทิชชู่มีครีมนู่นนี่นั่นยาดมยาดมมีหมดเลยนะทุกคนลิปมัน มีหมดแล้วก็มีพวกไอตรงไอติมอาหารเย็นอาหารแช่แข็งมีลูกอมช็อกโกแลต แล้วก็นี่ฮะเป็นพวกขนมแบบกรอบแกรบมีเต็มเลย ถุงหนึ่งก็เริ่มต้นประมาณสัก สามสี่ เหรียญได้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทโดยประมาณ มีช็อกโกแลตเต็มเลยฮะแล้วก็มีคุกกี้ที่คิดว่าเออถูกมากสองเหรียญเอง ก็ตีสักประมาณเกือบเกือบสามเหรียญ
ใช่
ประมาณกี่บาทครับพี่
ประมาณหกสิบกว่านะคะ
ประมาณหกสิบกว่าบาท นี่มีเครื่องชงกาแฟด้วยชงเองเหรอฮะ อ่าเด็ด อยากกินอะไรก็ชงกันเองนะฮะตรงนี้
เราเป็นคนไม่กินกาแฟ
ใช่แต่เราเข้ามาถามว่าเราซื้อไหมไม่ซื้อเราก็ต้องออก <laughs> เรามาเพื่อพาทุกคนมาดูว่าในเซเว่นมีอะไรกินมั่งนะฮะ
โอเคไปทางนี้นะ
ครับ
Collins Street เหรอ
ไปไปได้ปุ่มไม่ต้องกด เราหนังเหนียว ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปโรงเรียนที่เราจะไปเรียนกันอีกเร็วๆนี้นะครับ
ไป Collins Street นะคะทุกคน
เราจะไปกันที่
ถนน Collins Street ไปที่เอ่อไปไปดูโรงเรียน
ต้องบอกว่านี่การเป็นการมาครั้งแรกในชีวิตที่ประเทศออสเตรเลียที่รัฐเมลเบิร์นนะครับก็อย่างที่บอกว่าใครสนใจอยากจะมาศึกษาที่นี่อยากจะรู้ว่ามาเอเจนต์ไหนก็เดี๋ยวหมอจะทำคลิปแยกให้อีกหนึ่งอันแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นเหมือนกับแหล่งความรู้แล้วกันเนาะอันนี้ก็พามาชมบรรยากาศก่อนว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็เจอโรงเรียนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เราทั้งสองคนก็กำลังที่จะหาทางกลับบ้านซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปหลงไปหลบตรงไหนอีกนะฮะก็เดี๋ยวยังไงขออนุญาตตัดคลิปนี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม พีเจหมอ Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณพี่
เจสซี่ค่ะ
เจสซี่มากเลยนะครับที่มาช่วยกันในวันนี้นะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ
ได้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย